สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พบกับครูพึ่งเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการคาดคะเนความยาวเป็นเมตรกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูก แล้วเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ อ่า สามจุดสี่ นะคะ การคาดคะเนความยาวเป็นเมตรนะคะ การคาดคะเนคืออะไร คือการคาดเดานะคะ ในสิ่งนั้นๆ ให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ อ่า ดูภาพตัวอย่างลูก คุณครูนะคะ คุณครูบอกว่า ลองคาดคะเนว่ากระดานน่าจะยาวกี่เมตร อ่า นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็ตอบว่าน่าจะยาวสองเมตรค่ะ อ่า เด็กผู้ชายคนนี้เขาก็บอกคาดคะเนว่า น่าจะยาวสามเมตรครับ อ่า นะคะ พอมาวัดความยาวจริงๆแล้ว ก็คือ อ่า ความยาวของกระดานใช่ไหมคะ วัดจริงนะคะ กระดานยาวสองเมตรแปดสิบเซนติเมตร อ่า ความยาวของกระดานนะคะ ก็คือสองเมตรแปดสิบเซนติเมตร ใกล้เคียงสามเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คาดคะเนได้ ใกล้เคียงมากที่สุดลูก ก็คือเด็กผู้ชายคนนี้ อ่า นะคะ อันนี้คือการคาดคะเนนะคะ ค่ะ ต่อมาลูกเปิดหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะ อ่า มาดูต่อนะคะ การคาดคะเน ดูรูปภาพตัวอย่างลูก รูปภาพตัวอย่างนะคะ คุณครู คุณครูถามว่า เด็กๆลองคาดคะเนว่าประตูน่าจะสูงกี่เมตรนะคะ อ่า ประตูห้องเรียนใช่ไหมคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็ตอบว่าน่าจะสูงสองเมตรค่ะนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่าน่าจะสูงสามเมตรค่ะ อ่า นะคะ พอเมื่อวัดความยาวของประตูจริงๆแล้วนะคะ ประตูสูงสองเมตรยี่สิบเซนติเมตร อ่า วัดความยาว เอ่อ ความสูงจริงได้สองเมตรยี่สิบเซนติเมตรใช่ไหมคะ ความสูงจริงสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรที่ใกล้เคียงก็คืออะไรลูก สองเมตร นะคะ อ่า เราดูยังไงว่าใกล้เคียงยังไง เราจะใช้ ห้าสิบ เป็นตัวแบ่งครึ่งนะคะ ถ้ามากกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร ก็คือใกล้เคียงกับ ความสูงถัดไปนะคะ อ่า เข้าใจไหม สมมุติว่า เดี๋ยวนะ อ่า สมมุติว่า เดี๋ยวครูเพิ่งยกตัวอย่างให้ดูนะคะลูก อ่า สมมุติว่าเราคาดคะเนความความกว้างของห้องนอน อ่า นะคะ สมมุติว่าตรงนี้นะ อ่า อันนี้คือห้องนอน ใช่ไหมคะ ความกว้างก็คือจากเส้นนี้มาถึงเส้นนี้นะคะ อันนี้คือความกว้าง เราลองคาดคะเนความยาวสิ อ่า สมมุติว่านายก อ่า เด็กชายก บอกว่าความกว้างของห้องคือ สองเมตร อ่า เด็กชายขอ บอกว่าคาดคะเนว่าความกว้างของห้องคือ สามเมตร อ่า นะคะ คราวนี้เมื่อเราวัดความกว้างของห้อง วัดจริงนะคะ วัดจริงได้ สอง อ่า สีนี้ สองเมตร สองเมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร อ่า คราวนี้ลูกลองดูว่าใครที่คาดคะเนความยาวได้ใกล้เคียงมากที่สุด นายก เด็กชายกหรือเด็กชายขอลูก คำตอบที่ถูกต้องก็คือเด็กชายขอ ใช่ไหมคะ ทำไม เพราะทำไมอ่ะ เด็กชายกบอกว่า สองเมตร ใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันเลย สองเมตรมาต้อง สี่ เอ่อ เจ็ดสิบเซนแน่ ใช่ไหมลูก แปลว่าทำไมมันห่างจาก สามเมตรแค่ สามสิบ เซนติเมตรเอง ซึ่งมันมากกว่า ใช่ไหมคะ ระยะมันมากกว่า สองเมตร อ่ะ สองเมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตรเนี่ย มันห่างจาก สองเมตรเท่าไหร่ เจ็ดสิบ เซน ใช่ไหม อ่า แต่มันห่างจาก สามเมตร เท่าไหร่ สามสิบ เซนติเมตร เห็นไหมลูก แปลว่าใครเดาได้ใกล้เคียงมากที่สุด อ่า ก็คือเด็กชายขอ แบบนี้นะคะ การคาดคะเนที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาลูกนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสาม อ่า นะคะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ ค่ะ การคาดคะเนความยาวเป็นเมตร ใช่ไหมคะ ดูข้อที่หนึ่งลูก เขาบอกให้เขียนเครื่องหมายถูกนะคะ เพื่อคาดคะเนความยาวของสิ่งต่างๆ แล้ววัดความยาวจริงนะคะ อันนี้จะยากนิดหนึ่งนะคะ ยากนิดหนึ่งตรงที่ว่าลูกจะต้องไปวัดสิ่งของที่อยู่ในบ้านของเรา อ่า นะคะ อ่า นำสายวัดหรือว่า ตลับเมตรก็ได้ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะอ่า อันดับแรกข้อที่หนึ่งลูกความสูงของตู้เย็นนะคะก่อนที่เด็กๆจะไปวัดสิ่งของต่างๆนะคะเด็กๆจะต้องคาดคะเนก่อนอ่ะลองมองดูตู้เย็นซินะคะตู้เย็นในบ้านของเราว่า สูงเท่าไหร่ เท่าไหร่ในที่นี้คืออะไรลูกมากกว่าหนึ่งเมตรหรือน้อยกว่าหนึ่งเมตร อ่าถ้าเด็กๆคิดว่าความสูงของตู้เย็น มากกว่าหนึ่งเมตรนะคะเด็กๆก็ขีดถูกในช่องนี้นะคะอ่าแล้วก็ทำไมไปวัดความยาวจริงของตู้เย็นนะคะแล้วก็เขียนลงไปในช่องนี้นะคะให้ผู้ปกครองช่วยนิดหนึ่งนะคะ อ่าต่อมาก็เหมือนกันลูกความสูงของอะไรประตูบ้านนะคะประตูบ้านความกว้างของห้องนอนนะคะสิ่งสุดท้ายก็คืออะไรก็ได้นะคะสมมติว่า ข้อที่สี่ สมมติว่าลูกคาดคะเน ลูกคาดคะเนสมมุตินะคะความ สูง ของ เครื่อง อ่าครูเพิ่งเขียนตรงนี้ต่อเครื่องซักผ้า อ่าความสูงของเครื่องซักผ้าให้ลูกคาดคะเนว่ามากกว่าหนึ่งเมตรหรือน้อยกว่าหนึ่งเมตรนะคะก็ขีดถูกไปแล้วก็ไปวัดจริงนะคะอันนี้จะยากนิดหนึ่งนะคะลูกให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ต่อมา หน้าที่หนึ่งร้อยสี่ลูกนะคะหนึ่งร้อยสี่ข้อที่สองเขาให้เติมคำตอบนะคะเติมคำตอบอ่ะข้อหนึ่งดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งเขามีเชือกกระโดดมาให้เห็นไหมคะแล้วเขาก็บอกว่า น้ำ อ่าน้ำคาดคะเนความยาวของเชือกกระโดดสี่เมตร ฝน คาดคะเนความยาวของเชือกกระโดดสามเมตร ฟ้าคาดคะเนความยาวของเชือกกระโดดสองเมตรอ่าเมื่อวัดจริงเชือกกระโดดยาวสองร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะสองร้อยแปดสิบเซนติเมตรนี้ใกล้เคียงความยาว จุดๆๆเมตรให้เราเติมตัวเลขลงไปว่าใกล้เคียงเท่าไหร่นะคะอ่าคราวนี้ดูสองร้อยแปดสิบมันใกล้เคียงเท่าไหร่ลูกสองร้อยแปดสิบเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตร หนึ่งร้อย เซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสองร้อยแปดสิบก็คืออะไรสองเมตร แปดสิบ เซนติเมตร อ่าสองเมตรแปดสิบเซนติเมตรใกล้เคียงความยาวของใครมากที่สุดลูก ของฝนใช่ไหมคะสามเมตรอ่าลูกก็เขียนสามลงไปแบบนี้นะคะในข้อที่สองทำเองนะลูกข้อที่สองทำเองนะคะ อ่างานของเราในวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ นะคะในหน้าหนึ่งร้อยสามและ หนึ่งร้อยสี่อ่าทำให้เรียบร้อยนะลูกนะแล้วก็ อ่าให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้ครูพึ่งนะคะ
สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านดูแลตัวเองด้วยนะคะ ลูกใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ